สวัสดีจ้า จอย Channel จ้า มื้อนี้จอยก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนามาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านได้เบิ่งได้ชมจ้า เป็นเทื่อแรกครั้งแรกเนาะจ้ะเนาะที่จอยได้ทำแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้ะแต่ก่อนสิไปรับชมกะ มาฟังคำเตือนกันจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะมาฟังคำเตือนกันจักหน่อยหนึ่งจ้ะคำเตือนทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำ ตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคิดและคำนวณขึ้นมาเอง อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะ รับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ มาตามต่อกันเลยจ้ะแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ 22 เดือน 7 64เนาะจ้ะเนาะจอยก็มีอยู่ตัวเด่น2ตัวจ้ะพี่น้องจ้ะตัวเด่น2ตัวก็สิมี0จ้ะ0 09จ้า9เนาะจ้ะเนาะ0กับ9จ้ะตัวเด่น2ตัว ฟัน9จ้านี่สายวิ่งสายลูดเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเจาะกันเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งตัวเจาะกันจ้ะว่าน้องจอยสิมีตัวเจาะตัวใดเนาะจ้ะเนาะตัวเจาะก็สิมี05จ้า05 06จ้า06 08จ้ะ08 02 02จ้าส่วนลักเก้านะจ๊ะเนาะมาเบิ่งลักเก้ากันจ้ะลักเก้าก็สิมี9 4 92 92 91 91 98จ้ะ98นี่เนาะจ้ะเนาะส่วน3ตัวจ้ะมาเบิ่ง3ตัวกันเนาะจ้ะเนาะ3ตัวก็สิมี9 0 5 9 0 2 แล้วก็มี 0 9 2 นี่คือ 3 ตัวเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นที่จอยมักจ้ะ จอยมักจอยชอบเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งกันเลยจ้ะ ตัวที่จอยมัก ตัวเน้นที่จอยมักก็สิมี 94 เนาะจ้ะเนาะ จอยสิขีดไว้เด้อจ้ะเด้อ 92 05 02 จ้า นี่เป็นเมจิกสีดำเนาะจ้ะเนาะ จอยขีดไว้จ้ะ นี่คือตัวเน้นตัวที่จอยมักจอยชอบเนาะจ้ะเนาะ ก็ใส่ไปเป็นแนวทางได้ แนวทางได้เนาะจ้ะเนาะ ถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้ เก็บไว้เนาะจ้ะเนาะ ไปเป็นแนวทางจ้ะ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เนาะจ้ะเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งพร้อมด้วยจ้า เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้น้องจอยได้เฮ็ดคลิปวิดีโอต่อๆ ไปนั่นเองเนาะจ้ะเนาะ ทางช่องบ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด้อจ้า รับชมเพื่อความบันเทิงและใช้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองดูแลและให้คำแนะนำ สำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า